สวัสดีครับ อันนี้ก็คือปลั๊กทั่วไปนะครับที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนะครับ เวลาจะใช้งานก็เสียบนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์หรือบางรุ่นก็ไม่มีสวิตช์นะครับ ถ้าเราเสียบอะไรทิ้งไว้ที่บ้านแล้วเราลืมเนี่ยเราออกจากบ้านไป หรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆ มันไม่ดีเลยนะครับ มันอันตราย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าจะมี smart plug ที่สามารถสั่งการได้จากทุกที่ทั่วโลกนะครับ ทราบสถานะว่าปลั๊กปิดหรือเปิดอยู่นะครับ รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายชนิดนะครับ รองรับสูงสุดถึง สิบ แอมป์ ควบคุมการทำงานผ่าน Wi-Fi นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi บวกกับบลูทูธนะครับทำให้การเชื่อมต่อได้เร็วมากๆ สั่งงานผ่าน Google ได้ด้วยนะครับ ใช้คำสั่งเสียง เปิด Smart Plug ปิด Smart Plug ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Smart Plug นะครับของ hitek หน้าตากำลังน่ารักเลยนะครับ ดูนะครับ นี่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน hitek ควบคุมการทำงานได้จากทุกที่ทั่วโลกขอให้เพียงเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ อีกทั้งยังสามารถตั้งเวลาได้ครับกำหนดการเปิดปิดของปลั๊ก ตั้งนับถอยหลังได้ว่าปลั๊กทำงานกี่ชั่วโมง ถึงกี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดการทำงานนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายครับไปดูกัน อันดับแรกเลยนะครับ ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า hitek ตัวนี้นะครับ เป็นรูปบ้านสีแดงๆ แล้วก็ลงทะเบียนใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้ลงทะเบียนผ่านกับ Google นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้งานกับ Google Assistant สั่งงานผ่านระบบเสียงได้ด้วย ต่อไปก็ไปเปิด Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุด สี่ จี นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สองจุด สี่ จี เพราะว่าครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่านะครับ แล้วก็ไปเปิด Bluetooth นะครับ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน hitek ตัวนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ วันนี้มาเอา iPad มาให้ลองให้ดู จากนั้นนะครับ เพียงแค่ นำ Smart Plug ของ hitek ตัวนี้นะครับ มาเสียบ เปิดสวิตช์ จากนั้นนะครับไปที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ บวกตรงนี้ นี่ครับ ก็จะเจออุปกรณ์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ Smart Socket เราก็แค่เลือก เชื่อมต่อครับ แล้วก็ย้ำนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi สองจุด สี่ จี เท่านั้นนะครับ ก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เขาเขียนว่า Smart Socket เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Smart Plug นะครับ Smart Plug นี่ครับ แล้วก็บันทึก เสร็จสมบูรณ์ เราก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟสถานะ นี่ครับการสั่งทำงานก็กด นี่เปิดนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาไฟอย่างเงี้ยอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะไปลองเสียบชาร์จกับเจ้าตัว iPad ตัวนี้ให้ดูนะครับ เสียบ iPad ให้เห็นไฟสถานะด้วยนะครับ จากนั้นนะครับดูนะครับ เลือกปิดนะครับ iPad ตัวนี้ก็จะไม่ชาร์จแล้ว เลือกเปิดนะครับก็จะชาร์จขึ้นมาทันทีเห็นไหมครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากเราได้ปลั๊กมาแล้วเนี่ยเราสามารถได้ปลั๊กที่สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับฟังก์ชันข้างล่างตัวนี้เขาดาว สามารถสั่งให้ทำงาน หนึ่งชั่วโมงแล้วปิดสามชั่วโมงแล้วปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับดูนะครับเขาดาวนะครับ ให้เปิดการทำงานสองนาที นะครับก็จะมีการนับถอยหลังอีกสองนาทีปลั๊กตัวนี้ก็จะปิดลง เดี๋ยวทำภาพเร็วนะครับ ตรงนี้จะตั้งเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเลยก็ได้นะครับแต่เนี้ยจะให้เห็นภาพเร็วๆก็คือสองนาทีก็พอ เดี๋ยวดูนะครับพอครบสองนาทีปลั๊กตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ถ้าสังเกตนะครับตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นที่สองนาทีเนี่ยครับเรียบร้อยหยุดการทำงานแล้วนะครับพอครบสองนาทีก็จะ power off มันแปลว่าเราสามารถตั้งค่าปลั๊กตัวนี้ให้ทำงานกี่นาทีก็ได้กี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ นอกจากฟังก์ชันเขาดาวตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีฟังก์ชันของ timer ครับ เราสามารถเข้าไปเพิ่มกำหนดการอย่างเช่นวันอังคารให้เปิด กี่โมงวันพุธ เปิดปิดกี่โมงนะครับตั้งได้หมดเลยอย่างเช่นดูนะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีให้เปิด power on นะครับ ทำซ้ำทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับ แล้วก็เลือกบันทึกครับ เราก็จะได้เวลาได้แล้วครับ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับวันจันทร์อังคารพุธ ปลั๊กตัวนี้จะเปิดขึ้นนะครับไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆฟังก์ชันพื้นฐานก็อย่างนี้ครับเปิด แล้วก็สั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยเปิด smart plug นะครับสั่งผ่าน Google ได้เลยนะครับปลั๊กก็จะเปิดปิดการทำงานเดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูครับ